ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทวดหลานเหลนโหลนกันทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมช่อง Art Satthawut นั่นเอง ซึ่งอยู่กับผมบ้าบ้าบอคนเดิมนะครับ ในวันนี้ครับเรามาแบบพิเศษนะครับ เพราะวันนี้เราจะมาถอนเงินในแอปพลิเคชันที่เราได้รีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับ เป็นแอปอ่านข่าวนะครับ ซึ่งเราได้ทำการถอนไปแล้ว หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่วันนี้เราจะมาถอนอีก สองร้อย บาทนั่นเองและเราจะมาแจกท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาแจกให้เอ้ยเราจะมาถอนให้ดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันได้เงินจริงไหมแล้วมันถอนเนี่ยผมถอนอีกสองร้อยบาทเนี่ยมันเป็นอย่างไร แล้วทำอย่างไรให้มันได้เงินเยอะๆนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแอป Cashzine แอป Cashzine นะครับคือแอปอ่านข่าวนะครับผม C A S H เอ้ย C A S H Z I N E นะครับผมนี่คือ แอป Cashzine เป็นแอปอ่านอ่านข่าวนะครับโอ้โหพี่นี่ผ่านมาเยอะเลยเป็นแอปอ่านข่าวนะครับที่จะทำให้เรามีรายได้โดยที่ตอนนี้ครับโควิดก็เยอะนะครับเราอยู่บ้านง่ายๆเลยครับแอปนี้นะครับเพียงแค่เรานะครับดูข่าวใช่ไหมเรากดเข้าไปนะครับแล้วรอให้เจ้าตัววงกลมนะครับด้านซ้ายเนี่ยมันหมุนครบนะครับก็แค่เลื่อนๆให้มันหมุนครบไปเราจะได้ coin มาห้าสิบ coin ซึ่งเราจะสามารถถอนได้นะครับตอนนี้นะครับผมมีอยู่ทั้งหมด แปดแสน coin ซึ่งรายได้ทั้งหมดเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสน coin เอ้ยหนึ่งล้าน coin แล้วนะครับดังนั้นผมได้รายได้จากแอปนี้อยู่สี่ร้อยบาทแล้วซึ่ง สองแสนห้าหมื่น coin ย้ำนะครับ สองแสนห้าหมื่น coin เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าตรงถอนให้นะ สองแสนห้าหมื่น coin นะครับจะเท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะครับ สองแสนห้าหมื่น coin จะเท่ากับหนึ่งร้อยบาท ห้าแสน coin จะเท่ากับสองร้อยบาทแต่ว่าบางทีมันจะมีโปรนะครับว่าให้ถอนห้าสิบบาทก็ได้นะห้าสิบบาทรู้สึกจะใช้แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน coin หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะน่าจะประมาณนั้นครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน coin นะครับซึ่งมันมันเป็นแล้วแต่โปรเขาเนาะ ประมาณนี้ซึ่งท่านผู้ชมสามารถจะถอนเข้าบัญชีธนาคารหรือจะถอนเป็นบัตรเงินสดก็ได้นะครับถอนได้หมดเลยสำหรับแอปตัวนี้ แล้วถ้าใครนะครับที่เข้ามาดูใหม่และอยากเล่นบ้างนะครับวันนี้มีคนมาเล่นกับผมเนี่ยทั้งหมดห้าสิบเจ็ดคนแล้วหลายคนนะครับก็ถอนออกไปได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาดูนะครับว่า จะได้อะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมมีแปดแสน coin การแลกนะครับไปที่ถอนเงินเลย อ่ะแต่เดี๋ยวบอกก่อนนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาเล่นใหม่นะถ้าอยากได้ coin ฟรีนะครับก็คือได้เข้ามาปุ๊บอ่ะแล้วได้ไปเลยนะครับ ห้าหมื่น coin หรือประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่น coin เนี่ยนะครับ ก็เข้าไปที่ใส่รหัสเชิญนะครับ ล็อกอินเสร็จแล้วเข้าไปที่ใส่รหัสเชิญ แล้วก็ใส่โค้ดตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมจะได้ coin ฟรีมานั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้ผมจะเข้าไปที่ถอนเงินนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย ผมจะถอนนะครับ เงินสด สองร้อย บาท ใช้ ห้าแสน coin นะครับ ผมโอเคไหม ทีนี้เนี่ยคือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนี่ก่อนนะ การแลกของฉัน ผมแลกไปแล้วนะครับ การชำระเงินเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว ผมแลกไปแล้ว หนึ่งร้อย บาทเนาะ โอเค ทีนี้ผมจะไปเลย เห็นด้วยครับ ซึ่งเขาจะให้พวกเรากรอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆในการถอนเงินนะ โอเคครับ ทีนี้นะครับ มันจะเข้ามาอยู่หน้าถอนเงินนะครับจำนวนเงินที่เข้าจริง อันนี้นะครับ เราก็จะถอนเงิน สองร้อย บาทเนาะ โอเค ทีนี้นะครับ เราก็ใส่รายละเอียดไปให้เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้นะครับ เมื่อผมกดส่งนะครับผม เมื่อผมผมกดส่งเนี่ย ตอนนี้นะครับ นี่จะเห็นได้ว่ามันเขียนว่าการชำระเงินอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ ซึ่งการถอนเงินนะครับ จะใช้เวลาทั้งหมด ห้า วันนะครับ ก็คือจะจะนับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ สมมุติว่าเราถอนวันพฤหัสนะครับ เราจะนับเฉพาะ ห้า วันทำการก็คือจันทร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ห้า วันนี้นะครับผมจะนับแค่ ห้า วันนี้นะ นี่คือวันทำการ เสาร์อาทิตย์เราจะไม่นับ สมมุติว่าเราถอนวันจันทร์ใช่ไหมครับ วันศุกร์ วันศุกร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่ห้านะครับ เขาจะให้เงินเราวันนั้น แต่ถ้าเราอ่าถอนเงินวันอังคารเนี่ยเราก็นับไปเลยวันอังคารเป็นวันที่หนึ่ง วันพุธวันที่สอง วันพฤหัสวันที่สาม วันศุกร์วันที่สี่นะครับ เสาร์อาทิตย์เราไม่นับวันจันทร์หน้านะครับ เราก็จะได้เงินนะครับ เป็นวันที่ห้านั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราก็มารีวิวกันอีกทีนึง ในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแจกเงินสด หนึ่งร้อย บาท โดยผมจะถอนเข้าบัญชีธนาคารของเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าได้เลยนะ แล้วใครนะครับที่อยากเล่นแบบนี้ได้ง่ายๆ หรือว่าใครนะครับที่อยากได้แอปดีๆใหม่ๆนะครับ รอติดตามได้เลยนะครับ มีอีกเยอะมากมายมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกสรรกัน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย